เรื่องนี้ที่อยากเล่า เรื่องสั้นไดอารี่ ไม่ต้องจำ...แล้วนะ หกสิบบวกหนึ่งคือบทสวดพุทธคุณอิติปิโสเท่าอายุหรือ อิติปิโสบวกหนึ่งนี้คือตัวเลขปีที่ครบเกษียณอายุของแม่แดงนุ้ย แม่จ๋าผู้ให้กำเนิด แม่บังเกิดเกล้า แม่ผู้แข็งแกร่ง ประสบการณ์ ชีวิต ความรัก ข้อมูลนักเขียน คำขาว เก้าแก้วนพคุณ EFES นามปากกาคำขาว เก้าแก้วนพคุณ หกสิบบวกหนึ่งคือบทสวดพุทธคุณอิติปิโสเท่าอายุ หรืออิติปิโสเท่าอายุบวกหนึ่งคือตัวเลขปีที่ครบเกษียณอายุของแม่แดงนุ้ย ถ้าแม่ไม่ได้ทำงานราชการหรือเป็นครูดังที่แม่เรียนจบอนุปริญญามาจากวิทยาลัยครูประจำจังหวัด ปีนี้ก็จะเป็นปีที่แม่คงมีงานมุทิตาเล็กๆจากลูกศิษย์ของแม่ แต่ความเป็นจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น แม่เจอพ่อก่อนจะได้ทำงานจริงจัง มันเป็นโชคชะตาของลูกสาว แม่เฒ่าผู้เป็นแม่ค้าสุดแกร่งแห่งหมู่บ้านนบ และฉันได้มอบประสบการณ์ให้ตัวฉันกับแม่ ด้วยการลืมตาร้องอูแว้เกิดออกมาบนโลกใบนี้ เมื่อแม่อายุยี่สิบสอง ย่างยี่สิบสาม เป็นลูกสาวคนแรกของพ่อ ของแม่กับพ่อ ตอนนั้นพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่า ตากับยาย ยอมรับพ่อแม่ให้ลงหลักปักฐานสร้างตัวอยู่กินกันในฐานะสามีภรรยาแล้ว ฉันเติบโตมาด้วยความปกติสุขที่ควรเป็น มีความแข็งแรงทั้งสุขภาพกายและใจ แม้นไม่ได้มีเงินทองทรัพย์สินมากมายถึงขั้นมีฐานะถือว่าร่ำรวยในหมู่บ้าน แต่ก็ไม่ได้ขัดสนเนื่องด้วยพ่อเฒ่ามีที่ดินบนภูเขาใหญ่ ที่สมัยนั้นให้พ่อขึ้นไปถางเป็นเจ้าของทำกินเองได้ ฉันถูกเลี้ยงมาแบบได้รับความรักที่เพียงพอและมันสมองที่พอเพียงจากพันธุกรรมของพ่อและแม่ รวมถึงสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนประถมประจำจังประจำหมู่บ้าน ในวัยเด็กนักเรียนจากประถมถึงมัธยม แม่ทำอาชีพหลักคือแม่ค้าขายขนม ผลไม้ น้ำแข็งไส ส้มตำ ยำม่วง จิปาถะ เท่าที่จะหาอะไรมาทำทุน มาต่อขายโดยกำไรแลกกับน้ำพักน้ำแรงของแม่เพื่อส่งเสียดูแลลูกๆ ควบคู่กับรายได้จากการกรีดยางที่พ่อเป็นหัวแรงหลัก ด้วยความที่ฉันก็มีข้อเสียที่ไม่ได้สมบูรณ์พร้อมของความเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ช่วงวัยเด็กโดยเฉพาะก่อนขึ้นมัธยม ถ้าวันไหนที่ฉันต้องไปช่วยแม่ขายของ หน้าฉันจะไม่ใช่แม่ค้าที่ต้อนรับแขกเลย แม้ฉันเข้าใจดีว่าแม่ต้องขายของต้องทำเพื่อให้ได้เงินมาใช้จ่าย ซึ่งแม่ก็ทำอาชีพนั้นเต็มกำลังสุดความสามารถของแม่ตลอดระยะเวลาที่ฉันโตขึ้นมา เมื่อฉันผ่านเข้าสู่ปีที่สิบเก้าของชีวิต ฉันก็ได้เรียนรู้ว่าแม่ที่ดูไม่เข้มแข็งอะไรมากมายนั้น แข็งแกร่งมากแค่ไหน เมื่อเราเสียพ่อไป มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตทุกคน รวมถึงตัวฉัน ฉันเรียนจบม หก และสอบเข้าเรียนชั้นปีที่หนึ่ง ในระดับมัธยม ในระดับอุดมศึกษาได้ที่วิทยาลัยพยาบาลของเหล่าทัพแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร และได้ย้ายไปเรียนที่นั่น แม่ยังคงขายของเป็นแม่ค้าเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือกรีดยางเองบางส่วน รับจ้างคิดเบอร์หวยใต้ดินของเจ้ามือในหมู่บ้านเวลานั้นทุกวันที่สิบหนึ่งและสิบหก เป็นพนักงานร้านติ่มซำในตัวเมืองในเวลาต่อมา และเป็นแม่บ้านโรงพยาบาลอยู่ช่วงทดลองงานสามเดือนของฉัน เพื่อจะได้นั่งไปเป็นเพื่อนในขณะที่ฉันยังขับรถยนต์ไม่แข็ง คือแม่ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินส่งลูกๆเรียนหนังสืออย่างน้อย คือขอให้ลูกทุกคนจบม หก เวลาไหนช็อตเงินจำเป็นต้องใช้เป็นค่าใช้จ่ายทั้งเรื่องเรียนลูก เรื่องอาหารการกิน ทั้งหนี้แชร์ กองทุนอะไรต่างๆก็ตาม แม่จะมีทองอยู่สักสองสลึง เข้าไปโรงจำนำอยู่บ่อยครั้งเพื่อแลกออกมาเป็นเงินเอามาใช้จ่าย หนี้สินทั้งหลายของแม่นั้นไม่ได้เป็นไปเพื่อการพนันหรืออบายส่วนตัวใดๆทั้งหลายเลย แต่ทุกอย่างเพื่อหมุนใช้จ่ายให้ลูกและในบ้าน ตลอดระยะเวลา สิบเก้า ปีที่ผ่านมาตั้งแต่วันนั้นที่พ่อเสีย แม่ช่างเป็นผู้หญิงบ้านนอก ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่แข็งแกร่งและเข้มแข็งเหลือเกิน แม้มีวันที่อ่อนแอแต่แม่ก็ยังสู้ต่อ ถ้าไม่มีแม่ก็คงไม่มีฉันที่เรียนจบปริญญา ได้ทำงานเป็นพยาบาลและมามีชีวิตที่ดีอาศัยอยู่กับสามีที่ประเทศญี่ปุ่น ถ้าไม่มีแม่ก็คงไม่มีน้องชายคนโตที่ตอนนี้มีครอบครัวอบอุ่น มีลูกสาวและภรรยาที่ดี แถมยังมีรถเบนซ์ขับขี่ตามความฝัน ถ้าไม่มีแม่ก็คงไม่มีน้องสาวคนเล็กที่แม้จะไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขแท้ๆ ผู้ที่เกิดจากภรรยาอีกคนของพ่อ แต่เพราะแม่เลี้ยงดูป้อนนมผงตราหมี เช็ดฉี่เปลี่ยนผ้าอ้อมมาตอนเด็กจนโต เป็นผู้ใหญ่และได้กลับไปใช้ชีวิตอยู่กับแม่ผู้ให้กำเนิดเขาแล้ว ถ้าไม่มีแม่ก็คงไม่มีน้องชายคนรอง ที่ผ่านผ่านชีวิตระหกระเหินมาหลายต่อหลายครั้ง ไปเป็นทหารผ่านศึกที่ชายแดนใต้มาสองปี และวันนี้กำลังจะตั้งหลักตั้งตัวในชีวิต วันนี้อีกเช่นกันที่แม่ส่งรูปถ่ายกับเครื่องอัฐบริขารซึ่งเป็นชุดเตรียมอุปสมบทพระภิกษุมาให้ฉันดู แม่ดูมีความสุขมาก ออร่าบุญบารมีทะลุแมสออกมา จนฉันปลื้มปริ่มและดีใจกับแม่เหลือเกิน ในวันที่สามมกราอีกห้าวันที่จะถึงนี้ น้องชายคนเล็กจะบวชเป็นพระให้แม่ได้เกาะชายบุญชายผ้าเหลือง และบวชเพื่อขอขมาเพื่อตอบแทนพระคุณที่ได้เลี้ยงดูลูกๆมาจนเติบใหญ่ช่วยตัวเองได้ ในรูปถ่ายนั้นหน้าร้านเป็นร้านเจ้าของเดียวกันกับร้านทองที่แม่เอาไปหมุนจำนำอยู่จำนำอยู่บ่อยๆ จนรู้จักมักคุ้นกันดี แม่สะสมเก็บรวบรวมเงินเป็นทองจากหนึ่งสลึงสองสลึงกลายเป็นหนึ่งบาทไว้ใส่งานบวชลูก วันนี้แม่เข้าร้านทองด้วยรอยยิ้มดีใจที่ไม่ได้เข้าไปเพื่อจำนำทองอันน้อยนิด เจ้าของร้านก็พลอยชื่นชมยินดีตลอดตลอดระยะเวลาหลายสิบปีมานี้ จำนำต่อดอกกันอยู่เป็นนิจ ครั้งนี้เขาบอกกับแม่พร้อมรอยยิ้มว่า ไม่ต้องจำแล้วนะ และใส่ซองร่วมทำบุญล่วงหน้ากับแม่มาสองร้อยบาท ฉันอิ่มเอมและเป็นสุขเหลือเกิน ปีหน้าก็เริ่มต้นปีด้วยสิ่งมงคลแล้ว ขออนุโมทนาสาธุกับแม่ที่กำลังช่วยน้องในการสร้างบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดกับครอบครัวของเราในครั้งนี้ ฉันรู้สึกรักและขอบคุณแม่เหลือเกิน คิดไปก็มีน้ำตาซึมพร้อมกับรอยยิ้มกลางหัวใจ แม่จ๋าไม่ต้องจำแล้วนะ